ใจเราง่วงเราก็ควรไปนอนเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฟ้องพี่มาโนดนะเอาไป
พี่มาโนดบอกว่ากินได้ต้องกินให้หมด
พี่มาโทษไม่ให้กินเดี๋ยวท้องเสียอันเนี้ยพระทำโทษพวกมึงแน่นอนโดยเฉพาะไอ้คนตาก
กินเปรี้ยวก่อนแล้วค่อยมากินหวาน
ไม่ต้องพูด เดี๋ยวพระจะลงโทษเจ้าอย่างหนัก พระจะลงโทษที่คืนนี้ เดี๋ยวฟ้องพี่โนดด้วย
ไม่ได้เนี่ยไม่ได้เลยนะ หมดแล้วเหรอ
นี้นะคะสำหรับแม่สีตางนะคะ
ไหนดูสิ แล้ว ส้มส้มหวานเนาะเนี้ย หวานนะได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวลองมะขามป่ะ เป็นเป็นช่วยแม่หน่อย หวานเจี๊ยบ อร่อย อร่อยดูแล้ว
สวัสดีค่ะดิฉันโฉมงามปะการังค่ะ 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 เอา
เราใช้ทีมนะ
เอาเร็วๆเอาเสียงหวานๆ สวัสดี ดิฉันโฉมงาม
ไปแล้ว ยังก็เดี๋ยว โอ้ยพันคะแนนเลย โอ้ย โอ้ย
คำถามข้อแรกนะเชื่อเขาไหม ข้อแรกอะต้องเอาออกแล้วงั้นอะ
อันไหนออกบ้าง
อ๋อมันมีรูปสำเร็จไม่รูปรูปสำเร็จ
มาเล่นกับไฟ
อย่ามาเล่นกับไฟ มันร้อนจะไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวฟันร่วงนะ
แหลกได้ก็แหลก
แหลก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 ไม่แหลกก็ต้องแหลก
ก็คุณทำหน้าตาเป็นไงก็น่ากินอย่างนั้นแหละ
ก่อไฟเนี่ยได้อยู่นะ
ได้
ทาแรมแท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 มเต็มเต็มนะคะลายนะคะ อ่าส่งมอบ
เราเราหิน
อันดับที่สองนะคะแตงโมไปค่ะสีหน้าชื่นมื่นภูมิใจกับรางวัลนะคะ ขาไก่อีกแล้วค่ะ มีคนบอกว่าทำไมบอก